ត់ហើយថាមើល
នេះបងប្អូន
ណែអាផ្ទះលេខ2ឯងមានអត់ឯងថាមើល <laughs> អើท้องเข่าตา ยังไงหนู ซ่อกระเป๋าทองคำมาตี ไอ้ ไอ้ กูแพ้คนกูไข่รอด เธอมาดูฉันนี่ มาดูเป็นตัวอย่างนะ เป็นจังไหน เป็นจังไหน ฮะ ข้อขาที่เธอใส่ของสักใหญ่กว่า เข็มขัดทองมีปะจ๊ะ ฮะ เห็นบ่นี่อีหยังนี่ ขนนกกระจอกเทศจากประเทศแอฟริกา เคยเห็นบ่ ฮะ ฉันอยากสิบอกเธอนะ ว่าสิ่งที่เธอมีอยู่นั่นน่ะ แค่กระเป๋าทองคำน่ะ บ้านฉันเอาไว้เกลี่ยไก่จ้ะสาว <laughs> เออ ติ๊กสิกระเทยกูแตก บ้านฉันเอาไว้เกลี่ยไก่จ้ะหนู กระเป๋านั่น เออ แต่ไม่เอก แพ้คนกูไข่โลด ไข่สิ ไข่ขึ้นได้นอนลงบอกลงอ่านพูดแล้วถ้าแพ้คน ว้าว มีหรือเปล่า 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 มีเปล่า <laughs> โพเงิน โพทอง ดอกบัวทอง ใบบัวทอง พร้อมด้วยฐานทองคำ กระถางทองคำ มีหรือเปล่าพี่ ฮะ กูเห็นมึงมาย่างช้อปปิ้งอีหยังก็ของแบรนด์เนม อยู่บ้านฉันบ่ สาว ฉันย่างออกย่างเข้าคือจั่งทางไปนาเนี่ย ฉันไม่ได้ถือเป็นคือจั่งของเธอเด้ ที่ถือมาเป็นเทละกล่อง เทละกระสอบ เทละซ้ำเนี่ย กูเอารถหกล้อไปขนเอาจ้า <laughs> หน้าทองนี่กูก็ชนะมึงแล้ว ถ้าเธอเป๊ะ ฉันจะเป๊ะกว่า จังใดหนู ซ่อทองมาติ กระเป๋าทองคำบ่ เด้ บ้านฉันน่ะ มีเบิดสุสิ่งสุอย่าง โพเงิน โพทอง ดอกบัวก็ยังเป็นสีทอง ทองคำเบิด ฉันอยากจะบอกเธอว่า มื้อเช้านี่เกียไก่อยู่เฮียน ใส่ทองคำจ้าเกีย ใส่เพชร เกียแขกคุ้ยกินแทนหญ้า แล้วของเธอล่ะมีบ่ ถ้ามีแค่กระเป๋าอ่ะ หยุดพูด บ่ต้องเว้า มันบ่เลิศ ถ้าจะเป๊ะ ฉันเป๊ะกว่า ញ៉ាំពងត្រីកថ ហើយអ្នកដែលគាត់លក់អាពងត្រីកថមកពីណាពីណីខ្ញុំមិនដឹងទេ <laughs> เป็นหยังก็ ป่วยมาเตี้ย <laughs> ปาสิ สิมาป่วยกับผัวฉันได้จังได๋หญิง อยากฮู้ว่าสาเหตุที่ผัวเธอป่วยน่ะคือหยัง มนไปติละต้นบักทุเรียนน่ะนะ ป่าหลายๆ หนามหลายๆ มันขยันออกเจาะในตามต้นนั้น <laughs> เอาเบิ่งอันนี้ ผัวฉันนี่ นี่ เบิ่ง แพนมาใกล้ๆ เบิ่ง ใกล้แล้วตัว นับมื้อแล้วตัว มื้อมื้อนี่กูบอก แม่ย่ากูเมี้ยนเฮียนแท้ๆ <laughs> อู้ ปาด ตัวฮ้อนคัก นั่น อมเข้าไปแล้วมันเป็นบ้าอีหยังล่ะ ออกซิเจนน่ะนะ จะมาคายออกที่สิมันจะมายั่งติ ห้วย ฮ้อนเด้ฮ้อนคักแท้ เบิ่งสิว่าไหน เอาออกขี้ตะแด่เนี่ย ห้วย ความดงความดันนี่ว่า มีเอาถังแก๊สบ่น้อง เป็นได เป็นไดสาว เป็นได พ่น น้ำเกลือใส่มื้อละห้ากระปุกพ่น จังดีจะขับไปแต่ลิโตนอยู่ ผัวเธอ บัวมาท่านได้ทอผัวฉันจ้ะ ฉันบอกเลย ฮัดเข่า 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 แขนเขียวแล้ว เออ โอเค นั่น เป็นได เอ้า บ่ทันได้รู้เรื่องตัวนี้ มันคายออกกูน่ะ เอา นี่ อมไว้ วัด วัดเบิ่ง ฉันสิพิสูจน์ให้เบิ่งเลยว่าของฉันนั่นไข้ขึ้นสูงส่ำใด <laughs> ป๊าด 60 องศา ข่าวดีตัวนี้ ใกล้สิได้ผัวใหม่แล้วจักหน่อย นี่ ได้ยินบ่ เต็มหูเต็มตาบ่ อัตราหัวใจกำลังสิเซาเต้นแล้ว อมไว้ อมไว้ ปากกะซีดเบิดแล้ว ขุมตากะเหลืองเบิดแล้ว แขนกะเขียวเบิดแล้ว โชคดีเด้อ อย่าให้แพ้ ถ้าแพ้คนกูไข้ลดตัว ดีที่กูบ่ไข้นี่บ่ กูบ่แพ้ ผัวเธอเป็นไข้แค่นั้น เธอดูสภาพผัวฉันสิ เอาแม่สมองขึ้นนี่ไปได้อะ มันจะว่าวแท้ ถ้าเธอเป๊ะ ฉันเป๊ะกว่าค่ะ